พวกรุ่นผมนี่อายุประมาณสิบลงมานี่ถึงห้าหก ปีนี่เขาให้ไปเรียนการทหาร
ไปเรียน
เรียนเรียนการทหารแล้ว
คือไปฝึกทหารเลยเหรอ
ใช่ไปไปเรียนก่อนเรียนเขาว่าประเทศไทยเราปกครองแบบนี้ จนก็จนจะตายรวยก็รวยจะตายถ้าไม่ ถ้าเขา ผลักดันเขาได้เป็นมาตีประเทศไทยได้เขาก็จะว่า เขาเรียกอะไรล่ะกินส่วนรวมเนี่ย รวยคือคือเอามารวมกันไม่มีคนจนคนรวยเท่าเทียมกันไปเรียนการทหาร พวกรุ่นสิบ ปีขึ้นไปเขาจะไปเรียนทหารแล้ว
ครับ
สิบสองปีนี้ได้ถืออาวุธแล้ว
จับปืนละ
จับปืนแล้ว
เพื่อที่จะมาสู้รัฐบาลไทย
ใช่เขาบอกว่าไทยนี่ไม่
ไม่ดีไม่ดี
ไม่ใช่คนรวยรวยจะตาย คนจนจนจะตายเขาว่า
อ๋อเหรอ
เขาก็ปลุกปั่นคนเล็ก คนตัวเล็กๆอย่างพวกเราเนี่ยปลุกปั่นว่า ให้ ใช้ระบอบแบบเขา
ครับ
ให้เกียรติคนไทยให้ค่าคนไทย เขาไปปลุกระดมนะ
แล้วแล้วเราไงแล้วแล้วแล้วทีนี้เรามีอุดมการณ์ตามเขาไหม
มีมีบางคนนี่รุ่นพี่ผมนี่ ถึงยอมไม่ไม่ยอมวางอาวุธพ่อแม่เข้ามาถึงประเทศไทยทุกคนแล้วยังไม่ยอมวางอาวุธก็มี
ยัง
ใช่
ยังมีอุดมการณ์
ยังมีอุดมการณ์ ถ้าไม่มีพ่อมีแม่ไปรับเอาจะไม่วางอาวุธ
ครับ